วันที่ 17 เมษายน 2566 เวลาประมาณ 5:30 น.ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร ภายใต้การอำนวยการสั่งการของพลตำรวจตรีเกียรติชกาจ นินประดับ ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 4 พันตำรวจเอกณัฐวุฒิแสงเดือน รองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 4 พันตำรวจเอกมนุวัฒน์กอสนาม รองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 4 พันตำรวจเอกนพดลรักชาติ ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมือง พันตำรวจโทธนูศิลป์ ดวงแก้วงาม รองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมือง จังหวัดมุกดาหาร นำโดยพันตำรวจตรีพิชิตมัคครม สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดสืบ ออกประชาสัมพันธ์ สกัดกั้นกรณีคนต่างด้าวชาวลาว ที่ใช้บัตรผ่านแดนชั่วคราว ซึ่งกำหนดให้อยู่เฉพาะในเขตจังหวัดมุกดาหารเท่านั้น ลักลอบเดินทางเข้าสู่เมืองชั้นใน โดยเฉพาะในช่วงหลังสงกรานต์ คนต่างด้าวชาวลาวมีแนวโน้มจะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ดังนั้นตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหารจึงออกประชาสัมพันธ์ และแนะนำวิธีการตรวจสอบคัดกรองให้กับผู้ประกอบการรถทัวร์โดยสาร รถตู้รับจ้าง ตลอดจนรถยนต์รับจ้างทั่วไป พร้อมทั้งได้ประชาสัมพันธ์กฎหมายที่เกี่ยวข้องให้แก่ผู้ประกอบการรถทัวร์โดยสาร รถตู้รับจ้าง รถยนต์รับจ้างทั่วไป ได้ทราบและมีโอกาสไขข้อสงสัยที่ยังไม่เคยทราบมาก่อน ให้เกิดความเข้าใจอย่างดี ผลการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่พบปัญหาอุปสรรคแต่อย่างใด ขณะที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดมุกดาหาร มีประชาชนชาวไทยและชาวลาวจำนวนมาก ที่เดินทางกลับเพื่อไปทำงานที่กรุงเทพมหานคร หลังจากกลับมาเยี่ยมญาติในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยมีรถโดยสารที่ออกตามคิวตามวิน นอกจากนี้ยังมีรถเสริมที่มารับผู้โดยสารเพื่อไม่ให้ผู้โดยสารตกค้างอีกด้วย